เชื่อไหมชื่อ Facebook ของคุณทำให้ชีวิตคุณมีปัญหาและติดขัด วันนี้ก็พบกับหมอปุญนะคะ ญาณบารมี สักลายมือเศรษฐีพลิกดวงพลิกชะตานะคะ วันนี้ก็จะขอพูดถึงชื่อ Facebook นะคะ ที่เป็นพลังลบนะคะ มีอยู่จริงนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบตั้งชื่อ Facebook ที่ เหงาเศร้า นะคะ อะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าก็แค่นะคะเขาเรียกว่ามันทำให้ชีวิตเราติดขัดได้นะเพราะฉะนั้นชื่อ Facebook นะคะทำให้ชีวิตเราติดขัดทำให้เราเจอเรื่องลบๆทำให้เราเจอปัญหาความรักก็แล้วแต่ไม่สมหวังก็แล้วแต่อันนี้มีอยู่จริงนะคะฟันธงว่ามีอยู่จริงนะคะบางคนใช้เขาบอกว่า ก็แค่เหงา นะคะบางคนก็บอกว่าอะไรนะ เอ่อ เอ่อไอเทาๆอะไรประมาณนี้นะคะอะไรที่มันคำลบๆทั้งหลายนะคะทำให้ชีวิตเราติดขัดตามนั้นจริงๆนะคะผลรวมทุกอย่างมันมันจะออกมาเสีย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอฝากคลิปนี้นะคะใครอยากให้ชีวิตคุณสำเร็จสมหวังเขาบอกว่าเราต้องใส่คำพลังบวกเข้าไป นะคะ คำพลังบวกเข้าไปโชคดีอ่าเศรษฐีอย่างนี้อ่ามั่งมีเนี่ยโชคลาภเนี่ยสำเร็จสมหวังอ่าไม่ใช่อ่า ก็แค่รอก็แค่เหงา นะคะอะไรต่ออะไรคำที่มันเป็นพลังลบนะคะก็ก็อยากให้ให้ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะเป็นแนวทางอีกอีกหนึ่งแนวทางที่ปรับเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นได้จริงๆนะคะวันนี้ก็ขอฝากตรงนี้นะคะเช่นหมอปุญ อ่าราณีอ่ามหาราณีหมอปุญอ่าคุณก็ตั้งชื่อคุณก็ได้อ่าเฟื่องฟ้ามหาราณีฮะ เขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นพลังบวกอะค่ะพยายามเอาเข้ามาอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะอะไรที่เป็นพลังลบนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดถ้อยคำความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องพยายามผลักออกไปจักรวาลอยู่ที่ไหน จักรวาลอยู่ที่ตัวของเรา นะคะการเงินการงานความรักความสุขนะคะเกิดขึ้นจากใครเกิดขึ้นจากจักรวาลความคิดของเราพลังบวกที่อยู่ในตัวของเรานะคะวันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะขอให้คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ คิดให้ได้นะคะว่าควรจะเปลี่ยนชื่อ Facebook ว่าอะไรดี นะคะ